สวัสดีครับ ผมเซลล์นพป้ายแดงครับ โชว์รูมแห่งใหม่ครับ บริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการนะฮะ คลิปนี้นะครับจะขออนุญาตพามาชมโชว์รูมอีซูซุเทอร์มินอลแบบฉบับเต็มสักทีนะครับ จากเดิมคลิปที่ผ่านๆมาก็ มีคลิปแนะนำโชว์รูมไว้บ้างแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูโชว์รูมเทอร์มินอลอีซูซุโชว์รูมแห่งใหม่แบบเต็มๆกันเลยนะฮะ เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศกันนะครับผม บรรยากาศภายนอกก็คือตรงนี้นะครับ คือหลักๆของอีซูซุเทอร์มินอลของเราก็ขายรถบรรทุก แล้วก็รถปิกอัพทุกรุ่นนะฮะ รถมิวเอ็กต่างๆ เราก็มีจำหน่ายครบเหมือนกันนะฮะ รถบรรทุกก็มีบริการต่อเติมตัวถังครบวงจรนะครับ เบ็ดเสร็จจบครบที่นี่เลย โชว์รูมเปิดแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศด้านนอกนะฮะ จุดด้านแรกก็คือภายนอกของโชว์รูมนะครับ ก็จะเป็นจุดส่งมอบรถยนต์ใหม่นะฮะ ลูกค้าที่จะมารับรถใหม่ก็ต้องมา รับรถกันบริเวณนี้นะครับ โชว์รูมแห่งใหม่ก็ กว้างขวางสวยงามครับ จากที่ลูกค้าเคยพูด พูดบอกกันมานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับรถใหม่นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับลูกค้านะครับ ที่มาติดต่อใช้บริการศูนย์บริการของเรานะฮะไม่ว่าจะมาดูรถหรือว่ามาถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับ ภายในอาณาบริเวณของโชว์รูมเราก็กว้างใหญ่ครับ แล้วก็ ลูกค้ามาใช้บริการที่โชว์รูมของเราไม่ต้องกลัวหิวนะครับสำหรับวันปกติ วันจันทร์ถึงเสาร์ ก็มีศูนย์อาหารครบเรียบร้อยนะฮะ ทางโชว์รูมของเราเปิดบริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะฮะหยุดหยุดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์อย่างเดียว ทางโชว์รูมจะมีประตูอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูทางฝ่ายขายนะครับ ซึ่งก็สามารถเดินทะลุมาทางฝ่ายศูนย์บริการได้เลย ฝั่งนี้ประตูตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนะครับ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องงานประกันภัยนะครับ ก็เข้าทางประตูนี้ได้เลยนะฮะ หรือว่าเลือกประตูใดประตูหนึ่งก็เดินทะลุกันได้นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศภายในโชว์รูมนะครับ ก็มีบริการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมินะครับ เกี่ยวกับโควิดนะฮะอ่าเราก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลย เปิดประตูแรกเข้ามาก็จะเป็นทางฝ่ายขายนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับ ของฝ่ายขาย รองรับการบริการของลูกค้าทางฝั่งนี้เลย ทางด้านหน้าก็จะเป็นฝั่งโชว์รถของเรานะครับ เป็นโชว์รถใหม่ ก็มาติดต่อที่ปรึกษาการขายมาติดต่อเซลล์ทางนี้ได้เลยนะครับ ภายในก็โชว์รูมใหม่แอร์เย็นสบายฮะ กิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับ ของเราก็มี ส่งเสริมการขายให้ลูกค้าทุกเดือนนะครับ มีโปรโมชั่นต่างๆมากมายเลย ยังไงก็ถ้าสำหรับซื้อรถใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพหรือว่ารถบรรทุกนะฮะ ก็สามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายของท่านได้เลย โชว์รูมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีที่นั่งสะดวกสบายครับ ไม่ต้องห่วง จะซื้อรถปิกอัพรถ มิวเอ็กซ์ หรือว่ารถบรรทุกนะฮะ เราก็มีบริการ ทุกผลิตภัณฑ์เลย มาในส่วนของเครื่องดื่มอาหารว่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งฝ่ายขายแล้วก็ศูนย์บริการนะฮะ ลูกค้าก็สามารถเลือกหยิบเอาไปทานได้ตามสบายเลยนะครับ บริการให้ฟรีเลย มีกาแฟสดขนม มีบริการให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็เลือกมาใช้บริการได้เลย ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์กาแฟสดนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือก ได้ตามใจชอบเลยนะฮะ ครับ โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของฝ่ายศูนย์บริการนะครับ ขายน้ำมันเครื่องต่างๆ แล้วก็มาใช้บริการตรงนี้นะฮะ ผ่านเคาน์เตอร์ต่างๆ มาเช่นเคยครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนกับฝ่ายขาย ทางฝ่ายศูนย์บริการของเราก็จะมีแคมเปญต่างๆนะครับ สำหรับลูกค้า ที่เข้ามาใช้บริการ หรือว่าจองคิวเข้ามารับบริการนะฮะ ก็จะมีของชำร่วย มีกิจกรรมแจกของต่างๆมากมายเลย ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เทอร์มินอลอีซูซุโชว์รูมแห่งใหม่ครับ ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ฝั่งขาเข้านะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ฝั่งศูนย์บริการนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะต่างๆ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเราก็เปิดให้บริการเหมือนกัน นี่ฮะ ฝ่ายแจ้งซ่อมศูนย์บริการนะครับตั้งแต่ เคาน์เตอร์ที่เจ็ดนะฮะ หนึ่งถึงเจ็ดก็เป็นฝ่ายบริการถ่ายน้ำมันเครื่อง ฝ่ายประกันภัยนะครับก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยในโชว์รูมเดียวกัน ซ่อมสีตัวถังประกันภัยนะครับ สำหรับฝ่ายซ่อมสีประกันภัย จะหยุดวันอาทิตย์นะฮะก็จะเปิดเฉพาะเสาร์ จันทร์ถึงเสาร์ นะครับทางช่องที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะฮะอยู่กับฝ่ายประกันภัยเลย ลูกค้าก็ เข้ามารับบริการได้ตามสบายเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกกันบ้างนะครับ มีที่จอดรถกว้างขวางครับลูกค้าไม่ต้องกลัว ตรงนี้ก็เป็นฝ่ายซ่อมบำรุงนะครับ ก็จะมี ช่องสำหรับซ่อมถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะนะฮะนี่เปิดให้บริการเต็ม เต็มความสามารถเต็มความจุแล้วนะฮะนี่ มีบริการ เยอะแยะมากมายครับลูกค้าไม่ต้องรอนานนะฮะ สะดวกสบายกว้างขวาง แล้วก็ทางฝั่งด้านหลังโน้นนะฮะก็จะเป็น อู่ซ่อมสีตัวถังนะครับลูกค้า ในส่วนของอู่ซ่อมสีตัวถัง ทางด้านหลังนี่ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ เคลมนะฮะส่วน การเข้ามาติดต่อก็ อย่างที่ผมได้พาไปดูเมื่อสักครู่นะครับก็มาติดต่อภายในโชว์รูมนั่นได้เลย ติดต่อกับแผนกซ่อมสีตัวถัง วางเอกสารต่างๆอยู่ในตำแหน่งตรงตรงตรงที่ภายในโชว์รูมเลย นี่ตรงนี้เป็นอู่สีของเรานะฮะ งานหนักงานเบาอู่สีตัวถังของเรารับหมดนะฮะ รับรองครับรถของท่านกลับมาเหมือนใหม่เหมือนเดิม นี่นะครับ ฝ่ายซ่อมสีตัวถังนะครับวันอาทิตย์หยุดนะฮะ นี่ในอาณาบริเวณของโชว์รูมของเรานะครับกว้างใหญ่ ยังไงก็ขอฝากลูกค้าที่อยู่บริเวณแห่งจังหวัดสมุทรปราการตรงนี้นะครับ อำเภอบางพลีหรือว่าอำเภอใกล้เคียง หรือว่าลูกค้าที่สะดวกเข้ามารับบริการที่ศูนย์เทอร์มินอลอีซูซุของเราก็ เรียนเชิญได้เลยนะฮะ บริการเปิดทุกวันหยุดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรของศูนย์บริการนะครับยังไงลูกค้าก็สามารถโทรมาสอบถามเส้นทางหรือว่า โทรมาจองคิวเข้ารับบริการได้เลย หาง่ายๆนะครับโชว์รูมของเราอยู่บริษัทอยู่ตรงข้ามบริษัท ที โอ เอ นะฮะ เลยโรงพยาบาลบางนาสองมาประมาณเจ็ดร้อยเมตร ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะฮะถนนบางนาตราด กิโลเมตรที่ยี่สิบสาม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากโชว์รูมเทอร์มินอลนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องทางทาง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ